ไข่พะโล้ค่ะ โอ้โห สามชั้นฉ่ำๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะไข่พะโล้ซวยแมวกินวันนี้ไอ้แมวหยุดพอดี <laughs> แซ่บไหมแมวกินยัง
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเอาจับจูดป้าพี่น้องแต่ว่าเบิ้ลซี่มึงเราแซ่บ แมว
แซ่บไหม
แซ่บแซ่บมากครั้งแรกในชีวิตที่แบบทำไข่พะโล้แซ่บขนาดนี้
จริงดิ
เอาก็กินข้ามหน่อยเถอะ
อันนี้เป็นไข่
อันนี้เป็นไข่กินกับข้าวนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นสร้าง แซ่บเป็นพิเศษค่ะวันนี้ แมวเอาเอียงตัวมาทางนี้นะแมวนะ โอ้โหแมวน่ากินมากอยู่ด้วย ของแท้ วิธีทำลงให้แล้วนะคะ ชิมกับ จะไอตามไหม หมูเปื่อยไหมชิมดูคะ เอียงตัวมาทางนี้ได้ไหม หิวหรือว่าอะไร
เฮ้ย
กินไม่พูดเลย อร่อยไหม
อร่อยอยู่
เอาจริงๆ แม่ทำกับนี่ทำอะไรอร่อย
อันนี้
อันนี้อร่อยกว่า
คน หวานหวาน
คนอ่ะ แล้วชอบอันไหนอ่ะ แม่ก็อยู่ได้พี่น้อง <laughs> แม่ก็อยู่ใช่แม่ไม่รู้เรื่องหรอก
อันนี้เป็นหวาน ใส่น้ำตาล แม่ทำไม่ใส่น้ำตาล
แล้วอันไหนอร่อย แม่อยู่ในเฮียนปากกาก็แห้ง
ครึ่ง ก็ฟังไม่เร็วแล้วไหม
รู้ด้วยแม่ สามชั้น ขออนุญาตใช้มือได้ไหมอ่ะ
อ่าฮะ อร่อยไหม
อร่อยสิ เฮ็ดเองกับมือ มันเราซ้ำอีกก็ต้องแซ่บ
อะไร
แบบนี้กำลังอร่อย หวานกำลังดี ไข่อันนี้มันแตกมันจะจุ่ม
อะไร
มองหน้าเลย แซ่บใช่ไหมไม่คิดว่าเมียจะทำกับข้าวแซ่บขนาดนี้ ใช่ไหม <laughs> มันมีไข่ลูกนึงที่มันแตกอะมันหายไปไหนอะ
กินไปแล้ว
กินแล้วเหรอ เธอกินไปแล้วเหรอ
เออ
ปลาหมึกแห้ง แต่ว่าน้ำควรแห้งไปใช่ไหม หรือว่ายังไง
ใช่แล้ว
เสือก้อมเลยว่า มันมีเลยอันยูอะ
อืม เนี่ย
หืม
ชีตานดิ
ไหน
นี่
ไม่รู้มันมีลูกนึงแตก ลองสับด้วย แบบ อยากสดน้ำ หมูหนึบมาก อิ่มเหรอหรือไม่อิ่ม
กิน ใหญ่ไหม ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ อันนี้เราทำ หมู ครึ่งกิโล 220ไข่40เป็น260 บาท260 บาทกินได้ เหมือนเฮียนพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เป็นเห็ดหมูตอนใหญ่คือ ไม่เอาอิ่มมันก็อิ่ม กินไข่เอาไข่มาแบ่งกันคนละครึ่งมา
กินแล้ว
มาอีปาอีปา อุ้ยทำให้หน่อย เอา <laughs> คือเปล่าหยิบเอาตอนเอา เอ้ยไปกินมาเทียเดียวกัน ก็อิ่มมาละแมว ทุกวันทำไมไม่มาถ่ายคลิปด้วยกินส้มตำเป็นไหม คนถามกินเป็นเปล่า
กินบ่เป็น
ไม่ต้องเดี๋ยวโทรมาพูดมาเอาตัวมาที่นี่ไปไหน อยู่ไก่เมี่ยนเป็นไง
อืม กินบ่เป็น
อยากชิมไหม เคยคืออยากชิมไหม
ไม่กล้า
ไม่ค่ะ ทำไมไม่กล้า ไม่หลายคนก็สงสัยไม่กินส้มตำหรอเขาถามกินปลาร้าไหม
ไม่กินปลา
ทำไม ไม่กินเมียก็กินไง
ไม่รู้ กลัว
กลัวทำไมวะ เขาทำสุกแล้วนะปลาร้าเขาก็ทำดีแล้วอะทำไมไม่กิน ย่านปลาแดกแนวอื่นนะบ่ย่าน เหม็นก็ปลาแดกอีกก็ยังกินบางค่ะ ไม่มองตาเป็นบ่ดีเห็นมันบอก อิ่มนะคะพี่น้องค่ะคันกินเป็นเมนูกินเขาเนี่ย ไม่ก็กินได้ซ้ำนี่พี่น้องกินได้บ่หลายเขาขอโทษหลายๆแต่ว่าแซ่บแห้งพี่น้องป้าเป็นเฮ็ดไข่พะโล้แซ่บแห้ง อร่อยอ่ะแม่แบบ ดีใจดีใจไหม ดีใจน้ำบอยเมียเห็นนักกินแซ่บป่ะเนี่ย ปกติกินแล้วเป็นยังไง
อืม
ปกติกินแล้วเป็นยังไงถ้าทำกับข้าวอ่ะ
ไม่เป็นยังไง
เคยกินไหม เมียเคยเห็นน้องกินกินพอเขาทำอ่ะ
นี่เรา ไม่
ไม่ ทำไมไม่ทำไม่ทำไมไม่ทำมาพูดจริงๆไม่มีใครกินใช่ไหมเวลาทำแล้วอ่ะ
ไม่ได้ทำ ไม่มีทำ
ไม่ทำแล้วก็ไม่มีใครกิน
ไม่ทำทำส้มตำใครจะกิน
<laughs> ไม่ใช่มันก็ทำอย่างอื่นก็ไม่กิน ทำผัดทำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กินข้าวคานกับเฉาชิ้นก็ไม่กิน
นี่ทำอะไร ใช่ไหม
เอามาถามว่าใช่ไหมอีกอยู่ เจ้าของให้เป็น
ก็ไม่ใช่อาหารเป็นมาเลเซียไหม
ไม่เหมือนกันผัดไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กิน
ไข่เจียวไม่ทำหรอกไข่เจียวอะไรไม่กิน ก็ไม่เคยทำต้มยำอะไรต้มยำอะไรต้มยำ ผัดเผ็ดอะไร แกงส้มอะไรก็ไม่เคยทำ
ทำไม่เป็น <laughs> ให้เป็นตั้งแต่บอกพุงไหมเออนั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละ
กาหลีเคียวก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำ
แกงเขียวหวานไม่ใช่กะหรี่เขียว
เออ
เออทำไม่เป็นหรอกอันนั้นไม่ต้องทำเออ
ไม่ทำหรอก
ก็บ่กินค่ะก็เลยไม่ได้ทำนะคะเมื่อนี้เพิ่นก็เลยแบบอึ้งเฮ้ยป้าเมียวเห็นนักกินแซ่บแถบประมาณเนี้ย <laughs> มึงหน้าตาตกใจอย่างแรง เห็นไหมทำอร่อยอยู่นะคะแล้วพี่น้องสิไปแล้วเด้อเมื่อนี้ไอ้แมวก็ได้มากินน้ำนะคะเพราะว่าไอ้แมวหยุดงานนะคะวันนี้เป็นวันหยุดของไอ้แมวแต่ว่าเด็กๆทำไมได้ไปโรงเรียนนะคะเพราะวันนี้วันศุกร์ค่ะไอ้แมวหยุดงานศุกร์กับเสาร์แค่นั้นแหละนะคะมื้อเจ้าค่ะแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์ลูกก็ยังเฮ็ดงานลูกก็ไปโรงเรียนก็เลยไม่ได้มานั่งกินด้วยนะคะแม่ยาอยู่ในเฮียแม่ยามื้อนี้แม่ยากับไข่พะโล้อยู่พี่น้องแต่ว่าคนละสูตรของแม่ยาบ่ใส่น้ำตาล
อืม
<laughs> เราบ่รู้ว่ามันสิเฮ็ดนะแต่ว่าเราเฮ็ดกินแบบ ตาไทยเฮียนเฮ็ดหน่อยๆค่ะล่ะก็เลยสิไปนี่จากมื้อเจ้าแล้วเอาไอ้แมวมาให้เซยส้ม <laughs> หลายคนจมตะคืนหอดไอ้แมวหั่นนะมาแล้วก็เว้าบ่รู้เรื่องดอกพี่น้องก็เป็นพ่อปานนี้ล่ะเห็นบ่ละสองคนก็เว้ากันบ่รู้เรื่องนะคะ อยู่ได้มาได้10 ปีพี่น้องสิไปแล้วพอกันไม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องเอามาเฮ็ดกินจริงๆมันก็ว่าสิเฮ็ดตั้งแต่เขาเจ้าก่อนที่มีกระแสพี่น้องอันหมู3ชั้นเนี่ยแต่ว่าบ่มีเวลาจะไปซื้อหมูนะคะเพราะว่า อยากลูกเขาโรงพยาบาลแล้วลูกมันก็มาขายต่ออีกผู้น้องเขาโรงพยาบาลเขาจะออกผู้น้องผู้เอื้อยก็มาเป็นอีสุกอีใสต่อพี่น้อง 2-3 อาทิตย์ เห็นคลิปมันมีแต่กินตำบักหุ่งค่ะละบ่มีเวลาไปหานะคะคุณเจ้าค่ะพาออกจากโรงพยาบาลว่านอนโรงพยาบาลโดนพี่น้องเป็นอาทิตย์แต่ละว่าก็สิบอกความเก่านะคะพี่น้องคะก็ขอบคุณหลายๆนะคะอันผู้ใดที่เป็นห่วงก็ขอบคุณนะพี่น้องเด้อ <laughs> ต้องมีแน่ละหนึ่งในร้อยต้องมีผู้ใดเป็นห่วงละเนาะแล้วก็ขอบคุณเมธาเลยพี่น้องแล้วขอบคุณหลายๆค่ะขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1วันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ